ยอดเยี่ยมจริงใจเกรียงไกร น่ารัก เกรียงไกรน่ารักยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรน่ารัก
แปดสิบเดซิเบล ร้อยสองแสดงความมั่นใจ ประมาณหกสิบนี่แหละมั้งขณะนี้นี่ ไม่ต้องวัดว่ากี่เดซิเบลแพ้ร้อยหนึ่งแล้วมึง ถ้าร้อยสามขี้เหลือกูเมาสองร้อยเลย ร้อยสามแสดงความมั่นใจ แม่งพอตอนพูดแบบว่าเอาจริง ร้อยสองให้โอกาสแก้ตัว ถ้ามึงขี้เหร่อีก เอาจริงเลยทีนี้แสดงความมั่นใจ ให้อภัยเพื่อนไหม นี่แหละน้ำใจเพื่อนมึงให้อภัยแบบเสียงอ่อยๆ เต๋า อัดสำชัน ลุก ใครชื่อเต๋าอัดสำชัน เรามีวันคล้ายวันเกิดวันนี้เหรอ อายุเท่าไหร่ สิบแปดมีใครเกิดวันนี้บ้างยกมือ ลุกขึ้นยืนวันคล้ายวันเกิดวันนี้ งงงงใช่ฉันหรือเปล่า อ้าวเนื่องจากในวันนี้ก็มีเพื่อนๆด้วยความรักจากโรงเรียนอัสสัมชัญนะครับ ไม่มีโอกาสที่จะฉลองวันเกิดไม่อยากให้มันคลาดเคลื่อนก็เลยถือโอกาสเข้ามาฉลองกันตรงนี้ เขาก็เป็นเพื่อนกับเราด้วยก็ถือโอกาสตรงนี้ร้องเพลงให้กับเพื่อนกันด้วยแล้วกัน ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยครับข้างหน้าเลยครับไปเตามา สีในวันเกิด ไอ้เตานบนับนับ มือคานมารับเค้ก ไอ้คนที่จะเป่าเค้กมาข้างหน้าดิครับมาข้างหน้าดิ มันต้องพิเศษหน่อยการวันเกิดทหาร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนิสัย โอ้ จองไปแล้ว ข้างหน้าครับข้างหน้าครับขอเป็นภาพกิจกรรมด้วยนะครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับเพื่อนเราทั้งนั้นนะครับอันนี้ก็เขาอาจจะหน้าอ่อนแต่ก็มหกไปกับพวกเรานั่นแหละ อ้าว ใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ ทุกคืนวัน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ให้คนรักมากมีดาดดื่นทำสิ่งใดจงรุ่งเรืองราบรื่นอายุปลอดโรคปลอดภัยดังๆ Happy birthday to you Happy birthday ดังๆหน่อย ครับผมครับผม
ตายกินก้นกองลอย กินบนกองลอยครับ
สุขีสุข สุขีวันเกิดที่ประเสริฐใดใดตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตผ่องใสทุกคืนทุกวัน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ให้คนรักมากมีดาดดื่นทำสิ่งใดจงรุ่งเรืองราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัยดังๆ Birthday to you ดังๆ
ไปทางไกลๆเลยบอก
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะ